แล้วที่เจอข้างในนี่เป็นกระดูกหรือว่าเป็นอะไร
หมวด ผู้กำกับมาครับ
หมวด สอบปากคำชาวบ้านเสร็จแล้วการออกจากพื้นที่นะ
ค่ะ เราให้แจ้งกรมศิลปากรด้วยเลยไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ได้นะคะ นี่มันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ยังไงก็ต้องแจ้งกรมศิลปากร
หมวดลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าพื้นที่กว่าสิบตารางกิโลเมตรบริเวณนี้เป็นพื้นที่พิพาทยังตกลงกันไม่ได้นะคะว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไหน หมวดจะมาเหมาเอารวมๆว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม ผมก็เห็นด้วยกับคุณศิรินดานะ
แต่ผมว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ทหารฝั่งนู้นคงระวังอยู่ตลอดเวลา
แต่ผมไม่กลัว ไปลูก
แต่ผู้กำกับคะ
เออหมวด ฝากด้วยนะ ผมมีประชุมที่จังหวัด
ค่ะ
อืม ทำไมกระดูก เป็นสีดำ
รูปสิงห์ สัญลักษณ์ของเมืองกองไตค่ะ
แสดงว่าเป็นนักรบกองไต
นักรบคนนี้ น่าจะถูกมนต์ดำเสียชีวิตค่ะ
หลีกไป
ไม่ นอกเสียจากท่านจะเอาชีวิตพวกข้าไปได้ ท่านราชปุโรหิตแสนเมือง
พวกเจ้าจะได้สมปรารถนา เก็บของเถอะลูก สุบรรณ
ครับ
มาช่วยกันจัดการเก็บกระดูกกับของพวกนี้กลับ มาไปลูกขึ้นไปรอข้างบนก่อนนะ
ค่ะ
เออ มา รอมือหน่อยนะค่อยๆ ในนี้มีโครงกระดูกมีเครื่องประดับมีอาวุธ เราค่อยๆขนกลับ
ทุกคนระวัง
บัคกะบูอินเตอร์